สวัสดีค่ะ แอดวานเองค่ะ episode นี้นะคะ แอดวานมีตอนที่สี่ของเรื่องสามีข้าคือฮีโร่มาฝากนะคะ เรื่องนี้ดูแล้วก็อารมณ์ดีค่ะ ก็ขนาดเล่าเดี๋ยวก็อารมณ์ดีนะคะ เพราะว่าบทก็มีความตลก มีความขำๆ แล้วก็มีความ สู้นะคะของการดำเนินธุรกิจไปด้วยค่ะ ที่โรงเรียนอบรมชายนะคะ อาจารย์ก็บอกหนิงอี้ว่าให้ตั้งใจเรียนปรับปรุงตัวเป็นคนใหม่ แล้วให้เขาค่ะไปนั่งกับเพื่อนที่โต๊ะว่างตัวหนึ่งหนิงอี้เข้าไปนั่งอ่ะก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ส่งหนังสือมาให้เขาเล่มหนึ่งชื่อชื่อว่าคัมภีร์เขยแต่งเข้าบ้าน หนิงอี้ก็ถามเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ชื่อหลี่ผินว่าเนี่ยที่เนี่ยเป็นที่แบบไหนอย่างอย่างนั้นเหรอหลี่ผินก็ตอบว่าที่เนี่ยสอนให้บุรุษที่เป็นเขยแต่งเข้าบ้านน่ะทำอาหารชงชา เรียนงานเย็บปักถักร้อย วิธีการเลี้ยงลูกดูแลภรรยา นักเรียนที่เนี่ยล้วนเป็นผู้ชาย เกาซิวค่ะนักเรียนอีกคนหนึ่งในชั้นนะคะ ก็พนันกับหลี่ผินว่าหนิงอี้ต้องทำความผิดเรื่องดูแลภรรยาไม่ดีแน่เลย เลยโดนส่งมาที่นี่นะคะ หลี่ผินก็บอกว่าดูเขาเป็นคนไม่มีเรี่ยวแรงน่าจะทำงานบ้านไม่ดี <laughs> ส่วนเหมี่ยวค่ะเพื่อนนักเรียนอีกคนนะคะ ก็ร่วมพนันด้วย หลี่ผินเลยแนะนำตัวเองส่วนเหมี่ยวและเกาชิวให้กับหนิงอี้รู้จัก แล้วก็ถามว่าท่านทำผิดอะไรมาหนิงอี้ก็บอกว่าข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำผิดอะไร แค่ไปหอชินเหมินมาเท่านั้นเอง เพื่อนที่อยู่ในห้องต่างก็ตกใจนะคะ ที่หนิงอี้ที่เป็นเขยแต่งเข้าบ้าน กล้าทำเรื่องร้ายแรงเช่นนี้ แล้วพวกเขาก็สนใจในตัวหนิงอี้ค่ะ เข้ามารุมล้อมถามว่าที่หอชินเหมินน่ะเป็นอย่างไรบ้างหนิงอี้ก็เล่าให้ฟังว่าก็งั้นๆล่ะ บรรยากาศก็งั้นๆ บริการน่ะไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่มีที่ให้นั่ง มีแต่เป็นห้องรับรอง ฝากละ <laughs> ฝากเล่าก็ไม่ได้ ก็มีแค่ดนตรีฟัง แล้วก็เล่าถึงแม่นางหอหยางเจ้าของหอ แล้วก็หยวนจินเอ๋อให้ฟัง เฟิงหยวนหัวหน้าฝ่ายคุณธรรมของโรงเรียนนะคะ ก็คล้ายๆกับเป็นหัวหน้าห้องด้วยค่ะ ก็เข้ามาบอกว่ามัวคุยอะไรกัน เดี๋ยวอาจารย์มาแล้วก็โดนทำโทษกันหมดหรอก หลี่ผินก็เลยเล่าให้ฟังว่าพวกเรากำลังคุยเรื่องหอชินเหมินกันอย่างสนุกเลย เฟิงหยวนก็ทำท่าสนใจอยากฟังด้วยนะคะ แต่ว่าอาจารย์ก็เข้ามาก่อนค่ะ แล้วก็ดุเฟิงหยวนที่เป็นหัวหน้าฝ่ายคุณธรรม แต่กลับมาชวนเพื่อนๆคุยกันไม่ตั้งใจเรียนก็จึงสั่งให้ทั้งห้าคนนะคะ ไปยืนยกกระมังใส่น้ำ สำนึกผิดที่นอกห้องเรียน พออาจารย์ค้อยหลังออกไปนะคะ หนิงอี้ค่ะก็เทน้ำในกระมังทิ้งแล้วก็นั่งลง เขาบอกว่าอาจารย์ไม่อยู่แล้วจะยืนอยู่ทำไม ถ้าเขาเอาผิดก็บอกว่าข้าเป็นคนสั่งเอง แล้วอีกสี่คนก็ทำตามค่ะ หนิงอี้นะคะ ก็ได้พูดคุยกับเพื่อนทั้งสี่จนได้รู้จักแต่ละคน เฟิงหยวนเนี่ยเป็นคนที่สมัครใจเข้ามาเรียนที่นี่เอง เพราะเขาอยากช่วยแบ่งเบาภาระฮูหยินที่บ้าน หลี่ผินเนี่ยมีความผิดนะคะ ฐานจำวันเกิดฮูหยินไม่ได้ ส่วนเซินเหมียวนะคะ ยังไม่ได้แต่งงาน แต่เขาสอบราชการไม่ผ่านหลายปีแล้ว ที่บ้านก็ยากจนค่ะ เขาอะรู้จักกับอาจารย์ที่นี่นะคะ เลยให้มาทำงานแลกความรู้รอเจอผู้หญิงสักคนนะ แต่งไปเข้าบ้านนั่นเองค่ะ เกาซิลนะคะ เขาเป็นคนไม่ค่อยพูด ตอบสนองช้า เหมือนคนทึ่มๆ ไม่ค่อยทันคนอื่น ฮูหยินของเขาเลยส่งเข้ามาเรียน หนิงอี้ก็ว่าพวกเขาอะล้วนไม่ได้ทำอะไรผิดร้ายแรง ทำไมต้องมาอยู่ที่แบบนี้ด้วย หลี่ผินก็จึงบอกว่าใครใช้ให้พวกเราอะเป็นเขยแต่งเข้าบ้านกันล่ะ หนิงอี้นะคะ ได้ยินก็จึงพูดว่าแล้วเป็นเขยแต่งเข้าบ้านน่ะมันแล้วไงล่ะ ไม่มีสิทธิมนุษยชนหรือไง สามีภรรยาต่างฝ่ายก็ต่างเท่าเทียมกัน ควรช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่แบ่งแยกฐานะต่ำสูง หลี่ผินบอกว่าที่หนิงอี้พูดอะเป็นคำพูดจากก้นบึ้งของหัวใจของเขา แต่ไม่กล้าพูดออกมา แล้วเขาก็ก้มคำนับยอมรับนับถือหนิงอี้หนิงอี้บอกว่าไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอกที่ข้าพูดหมายความว่าไม่ว่าพวกเจ้าจะสมัครใจเข้ามาเรียน แต่ก็ไม่ควรให้อาจารย์คนนั้นพูดจาดูหมิ่นได้แบบนี้ เฟิงหยวนจึงพูดว่าใช่หนิงอี้พูดถูก หลี่ผินก็บอกว่าใช่ แล้วเพื่อนคนอื่นๆในห้องที่ออกมาฟังด้วยก็ต่างก็คิดเหมือนกัน ต่างก็เห็นด้วยแล้วก็ร้องบอกว่าเคยแต่งเข้าบ้านก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน แล้วอาจารย์ก็มานะคะ ถามหนิงอี้ว่าเกิดอะไรขึ้นหนิงอี้ก็ตอบว่าพวกเราจะต่อต้านลุกขึ้นต่อสู้ อาจารย์ก็ดุด่าค่ะ หาว่าพวกเขาน่ะ คือตอนนี้มาสำนึกตนอยู่นะ แล้วมานั่งคุยอะไรกัน แล้วก็ด่าว่าเป็นพวกเกาะผู้หญิงกิน แล้วถามว่าใครสั่งให้เอากระมังลง หนิงอี้ก็ตอบว่าเป็นเขาเองที่สั่งให้เพื่อนๆทำ อาจารย์จึงบอกว่าเจ้าจะต่อต้านข้าอย่างนั้นหรือ แล้วก็สั่งให้ยื่นมือออกมาหนิงอี้ก็บอกว่าทำไมจะตีเขาอย่างนั้นหรือ เขาก็ยื่นมือออกไป พออาจารย์ตีเขาก็จับไม้ไว้ แล้วก็แย่งเอาไม้มาหัก แล้วก็บอกว่าพวกข้าเคารพท่านเรียกเป็นอาจารย์ มาเรียนที่นี่เพื่อศึกษาหาความรู้ ไม่ใช่มารับการรับลงโทษและคำดูหมิ่นจากท่าน การดูแคลนศิษย์ก็นับว่าเป็นอาจารย์ที่ไร้ความสามารถ ไม่สมควรนับถือ อาจารย์โมโหค่ะก็บอกไปว่าพวกเจ้า พวกเคยแต่งเข้าบ้านเพื่อนหนิงอี้ได้ยินก็ไม่พอใจนะคะ บอกว่าทำไมเคยแต่งเข้าบ้านแล้วมันยังไง การแต่งงานเป็นเรื่องอิสระ การแต่งเข้าบ้านก็เป็นแค่ธรรมเนียมเท่านั้นเอง ไม่ใช่มาดูถูกกันแบบนี้ แล้วพวกเขานะคะก็แข็งขืนกับอาจารย์ค่ะ อาจารย์ก็ขู่ว่าจะฟ้องฮูหยินของหนิงอี้ หนิงอี้ก็บอกว่าไม่ต้อง เดี๋ยวเขาจะกลับไปบอกฮูหยินของเขาเอง จากนั้นหนิงอี้ก็เดินออกไปเลยนะคะ ตัดมาค่ะที่ร้านอาภรณ์สกุลซูเนี่ยก็มีลูกค้าสองรายยืนเถียงกันเสียงดังอยู่ในร้าน ทั้งสองก็มารับผ้ามู่อิ่นนะคะ จากกิจกรรมวันเปิดร้าน แต่ทั้งสองเนี่ยมีใบรับนะคะ หมายเลขเดียวกันเลย แล้วก็มีตราประทับสกุลครบเหมือนกันทั้งสองใบต่างก็เถียงกันว่าเป็นของจริงทั้งคู่ จนฐานเอ๋อออกมายุติปัญหาบอกว่าวันนั้นคนเยอะนางอาจจะพลาด เขียนเลขซ้ำแต่ไม่ต้องห่วงนะ ผ้ามีจำนวนมากพอให้ทุกท่านอยู่แล้ว แล้วก็สั่งให้เอ้อหูนะคะ ไปนำสองท่านเนี้ยไปรับผ้าค่ะ ฐานเอ๋อก็บอกว่าแค่ความผิดพลาดเล็กน้อยไม่เป็นไรหรอก เท่าแก่สีก็บอกว่าถ้าแค่เขียนผิดครั้งเดียวอ่ะไม่แปลกหรอก แต่ว่าวันนี้มีลูกค้าที่มีลักษณะเนี้ยมาเหมือนกันเป็นกลุ่มที่สามแล้ว หากมีมากกว่านี้คงเกิดความเสียหายในร้านได้หนิงอี้ค่ะเดินออกมาจากโรงเรียนนะคะ ก็มาถึงศาลากลางน้ำแห่งหนึ่งที่มีชินสื่อหยวน อัครเสนาบดีฝ่ายขวาของราชวงศ์อู่ และคังเสียนราชบุตรเขยแห่งราชวงศ์อู่นะคะกำลังเล่นหมากล้อมกันอยู่ หนิงอี้หยุดยืนดูสักพักหนึ่ง ชินซือหยวนค่ะเห็นคังเสียนไม่ตัดสินใจวางหมากสักทีก็เลยบอกว่างั้นตาเนี้ยถือว่าเสมอก็แล้วกันคังเสียนก็บอกว่าดีๆ เรื่องการวางหมากเนี่ยไม่มีใครสู้ท่านได้แล้ว ชินซือหยวนค่ะก็หันไปถามหนิงอี้เลยค่ะ ก็ชวนเขามาเล่นหมากด้วย หนิงอี้เอาชนะไท่ซือหยวนได้นะคะ ทีเนี้ย ทางฉินซือหยวนค่ะก็เลยถามหนิงอี้ว่าเรียนมาจากอาจารย์ไหน หนิงอี้ก็ตอบตอบว่าเขาไม่ได้มีอาจารย์ที่ไหนก็มีเวลาว่างเลยอ่านตำราหมากเอง ฉินซือหยวนก็จึงบอกว่ามิน่าการวางหมากของท่านถึงได้เปลี่ยนไปมาเดาทางได้ยาก หนิงอี้ว่ามิกล้ามิกล้าเป็นผู้อาวุโสที่ออมมือให้ ข้าคิดว่าการวางหมากเนี่ยเหมือนกับการทำการค้าและการต่อสู้ ถ้าท่านให้คนอื่นรู้ว่าท่านจะลงมืออย่างไรเนี่ยก็ไม่มีบทให้ร้องแล้ว คังเสียนบอกหนิงอี้ว่าข้าไม่เคยเห็นผู้อาวุโสฉินก็คือไทซือหยวนนะคะพ่ายแพ้เรื่องการเดินหมากเด็กหนุ่มอย่างเจ้าเนี่ยต่อไปก็คือสหายของข้าแล้ว สหายอย่างเจ้าข้ารับไว้แล้ว หนิงอี้จึงพูดว่าท่านรับข้าเป็นสหายง่ายแบบนี้ ท่านไม่กลัวว่าข้าเป็นคนไม่ดีหรือ ลูกน้องของคังเสียนก็บอกว่าใต้เท้าคังเป็นเจ้าของโรงเรียนอบรมชายแห่งนี้ และเป็นราชบุตรเขยของราชวงศ์อู่ ไม่ต้องมีเหตุผล หนิงอี้จึงบอกว่าที่แท้ท่านก็คือเขยแต่งเข้าบ้านที่ใหญ่ที่สุดในราชวงศ์อู่คังเสียนก็ถามชื่อของหนิงอี้และถามว่าไปทำผิดอะไรมาถึงได้โดนส่งมาที่โรงเรียน หนิงอี้ก็บอกว่าตัวเองอ่ะแซ่นิ่ง นามว่าหลี่เหิง เรื่องที่ทำผิดนั้นพูดแล้วยาวอย่าเอ่ยถึงดีกว่า แล้วเขาก็ขอถามชื่อผู้อาวุโสอีกท่านนะคะ ฉินซือหยวนก็แนะนำตัวเอง คังเสียนก็บอกว่าเนี่ยหนิงอี้จะต้องจำไว้ให้ดี ผู้อาวุโสฉินน่ะเป็นปราชญ์แห่งราชวงศ์อู่เชียวนะ แต่ว่าต้องมาพ่ายแพ้ให้กับเจ้า ยังไงอะถือว่าเจ้าน่ะช่วยข้าเอาชนะอาวุโสฉินได้ หากวันนี้มีเรื่องอะไรให้ช่วยก็ยินดี หนิงอี้ว่าได้เขาจะจดจำไว้ ผู้อาวุโสฉินก็ชวนหนิงอี้เล่นต่ออีกหนึ่งกระดาน แต่คนที่ร้านอาภรณ์มาเรียกหนิงอี้บอกว่าที่ร้านเกิดเรื่อง หนิงอี้จึงขอลาผู้อาวุโสทั้งสองไปจัดการธุระที่บ้านก่อน หากวันหน้ามีโอกาสจะมาเล่นหมากกระดานนี้ด้วย จากนั้นภาพตัดมาที่ร้านนะคะ ที่ร้านเนี่ยลูกค้าหลายคนก็มีตั๋วที่เหมือนกันมารับของเลยค่ะฐานเอ๋อกับเท่าแก่สีนะคะ ขอดูตั๋วจากลูกค้าก็พบว่าเกินครึ่งเป็นตั๋วที่มีการปลอมแปลงขึ้นมา แล้วเจ้าหน้าที่ค่ะจากทางการก็เข้ามาบอกว่าเนี่ยได้รับการร้องเรียนว่าร้านเนี้ยทำตั๋วปลอมขึ้นมา แล้วไม่รับแลกสินค้า เป็นการฉ้อโกง แล้วก็สั่งปิดร้านนี้ให้หมดเลยนะคะฐานเอ๋อจึงบอกว่าให้รอก่อน แล้วให้เจ้าหน้าที่ดูตั๋วพวกนี้ ทางร้านไม่ได้มีการปลอมขึ้นมาเอง ทำเช่นนั้นพวกเราจะได้อะไร ขอให้ทางการช่วยตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ค่ะจึงสั่งให้เก็บตั๋วพวกนี้ไปแล้วไปตรวจสอบให้หมดนะคะ นี้พวกลูกค้าต่างก็ไม่พอใจที่พวกเขาใช้เงินซื้อผ้าแล้วแต่ว่าไม่ได้รับของ หวนชิงค่ะก็เข้ามาบอกว่าขอข้าคุยกับน้องสาวสักหน่อยหวนชิงก็พูดว่าเนี่ยได้ข่าวว่าร้านเจ้าได้รับแจ้งความว่ามีของว่ามีการปลอมแปลงตั๋ว ตอนนี้เกิดความวุ่นวายคงต้องนำผ้ามาให้ลูกค้าไปก่อน ฐานเอ๋อจึงบอกว่าคลังของนางไม่มีผ้ามากพอให้กับลูกค้าทั้งหมดหรอก หวนชิงนะคะก็จึงบอกว่าข้ามีข้ายินดีช่วยแต่มีเงื่อนไขว่าร้านนี้จะต้องให้บ้านรองช่วยดูแลกิจการแต่ว่าไม่นานหรอก หากร้านเข้ารูปเข้ารอยแล้วก็ยินดีจะยกคืนให้นาง ฐานเอ๋อจึงพูดว่าได้งั้นให้พี่ใหญ่มาร่างสัญญากับข้าก่อนดีกว่า ฐานเอ๋อค่ะก็เขียนสัญญาขายผ้านะคะในร้านอาภรณ์สกุลซู ฐานเอ๋อประทับตาลงไปค่ะ หวนชิงก็บอกว่าต้องโทษว่าเนี่ยเป็นหนิงอี้ที่คิดแผนการค้านี้ขึ้นมา แล้วยังไงล่ะ เป็นพี่ใหญ่ที่มาช่วยเจ้า หนิงอี้อ่ะเป็นแค่คนนอกเท่านั้นนะ เชื่อถือไม่ได้ แล้วเขาก็ประทับตาของตัวเองลงไป หนิงอี้ค่ะก็มาจับมือหวนชิงเอาไว้ แล้วก็บอกฐานเอ๋อว่าเลิกเล่นละครได้แล้ว ได้เวลาเหวี่ยงแหจับปลาฐานเอ๋อก็บอกให้เท่าแก่สีไปเอาน้ำมาหนึ่งถ้วย แล้วก็เอาตั๋วสินค้ามาจากเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ของทางการนั่นเอง แล้วค่ะไอ้ตั๋วสองใบเนี่ยก็เอาจุ่มลงไปในน้ำเลยนะคะแล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ทางการแล้วก็ทุกคนดูว่ามันมีความแตกต่างกันคือแผนการของหนิงอี้เนี่ยที่วันเปิดร้านค้าเขาได้คิดไว้ล่วงหน้าแล้วว่าหากมีคนปลอมตั๋วเข้ามาเนี่ยก็จึงได้ป้องกันไว้ค่ะให้ฐานเอ๋อเตรียมรับมือฐานเอ๋อบอกเจ้าหน้าที่ว่าตั๋วสองใบเนี้ยต่างกันตรงที่ของจริงจะมีตราประทับประจำตัวของนางเองซ่อนอยู่โดยก่อนจ่ายตั๋วได้นำตั๋วแช่น้ำแล้วปั๊มตาส่วนตัวลงไปก็รอให้แห้งแล้วรอยตาส่วนตัวก็จะหายไปแต่ว่ารอยนี้จะเห็นได้อีกครั้งก็ต่อเมื่อนำไปแช่น้ำนั่นเองส่วนที่ไม่มีตราส่วนตัวจึงถือว่าเป็นของปลอม หนิงอี้บอกว่าคนที่ทำตั๋วปลอมน่าจะขโมยตราประทับของเราไปทำแต่ที่เขารู้มาเนี่ยตราประทับไม่เคยหายไปจากบ้านใหญ่เลยแสดงว่าจะต้องเป็นคนที่มีตราประทับร้านอาภรณ์สกุลซูอีกอันซึ่งเหวินชิงค่ะมีตราประทับอีกอันนั่นเองนะคะ เหวินชิงก็จึงพูดว่าทุกคนทำไมต้องมามองที่ข้าล่ะแล้วเจ้าหน้าที่ค่ะก็จับตัวเหวินชิงนะคะแล้วก็เอาตราที่เขาถืออยู่มาเทียบค่ะก็เป็นตราที่เหมือนกันจริงๆเจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญคุณชายซูไปที่ศาลเพื่อสอบสวน เหวินชิงค่ะก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนเป็นเพราะฐานเอ๋อน้องสาวของข้าเป็นหญิงที่ออกนอกบ้านมายุ่งเกี่ยวกับการค้าข้าเพียงแค่อยากสั่งสอนนางสักหน่อยเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในสกุลซูของพวกเราแล้วเขาก็หันไปถามฐานเอ๋อว่าจะส่งเขาไปศาลจริงๆหรือเพื่อแย่งชิงตราประทับ ถึงต้องยอมทำลายความเป็นพี่น้องเชียวไม่กลัวท่านปู่คนในตระกูลจะเกลียดเจ้าอย่างนั้นหรือหนิงอี้ก็บอกว่าสกุลซูของท่านมีสิทธิ์อะไรมาเกลียดนางสกุลใหญ่โตหากคิดจะพัฒนาให้รุ่งเรืองเนี่ยต้องหยุดความเสียหายให้ทันเวลาถ้าปล่อยให้คนอย่างท่านแค่เอาแต่พูดถึงเรื่องเพศมาเปรียบเทียบแล้วก็จัดการธุระเนี่ยพูดจาเลอะเทอะแบบนี้งั้นตระกูลเนี้ยก็หมดสิ้นไปไวก็ดีนะแล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าแม้จะบอกว่าขุนนางผู้ซื่อสัตย์ก็ยากที่จะตัดสินเรื่องในบ้านแต่การกระทำของซูเหวินซิงเนี่ยไม่นับว่าเป็นเรื่องในบ้านเรียกว่าก่อความวุ่นวายในตลาดข้าเคยดูบทกฎหมายมาก่อนอย่างน้อยต้องลงโทษสามปีข้าพูดไม่ผิดใช่ไหม เจ้าหน้าที่ค่ะก็จะเอาตัวเหวินชิงไปนะคะแต่เขาก็วิ่งไปหาเอ้อหูคนงานในร้านแล้วก็บอกว่าเจ้านี่แหละเป็นคนริเริ่มปลอมแปลงตั๋วปลอมแล้วก็ขโมยตราประทับของเขาไปก็คือปัดข้อหาทั้งหมดไปให้เอ้อหูนะคะแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่จับตัวเอ้อหูไปค่ะบอกว่าเขาอ่ะเป็นโจรในบ้านนะคะก็คือจับโจรในบ้านได้แล้ว จากนั้นค่ะที่บ้านซูค่ะจงข่านนะคะก็ตบตี จงคานนะคะก็ ตบตีลูกชายตัวเองนะคะเหวินชิงที่คิดวางแผนทำร้ายน้องสาวเหวินชิงก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำเป็นซุนเป็นซุนเออหูที่เป็นคนทำนะคะท่านปู่ก็บอกว่าเออหูทำหรือเปล่าเจ้าย่อมรู้ดีที่สุดแล้วแต่ว่าจะยอมรับออกมาหรือไม่จงคานก็โวยวายเสียงดังค่ะบอกว่าเนี่ยให้ใช้กฎตระกูลลงโทษเหวินชิงไปเลยหนิงอี้ก็บอกว่าอาลองใจเย็นก่อนที่พี่ใหญ่ทำไปก็เพื่อต้องการตราประทับประจำตระกูลเท่านั้นมีอะไรก็ให้อภัยกันได้ยิ่งไปกว่านี้เนี่ยเขาก็เพิ่งอายุยี่สิบต้นๆยังเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งพวกเราต่างก็เป็นครอบครัวเดียวกันท่านก็จะไม่สงสารเขาหรือขอรับข้าเป็นน้องเขยยังทนไม่ได้เลยจงข่านก็เลยบอกว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้ครั้งนี้ก็จะละเว้นเจ้าไว้ครั้งหนึ่งหนิงอี้หยิบไม้อันหนึ่งออกมาเขาบอกว่าเป็นไม้เป่าเจียงมีหนามทั้งอันข้าถือไว้เฉยๆอ่ะ <laughs> ก็คือข้าถือไว้เฉยๆยังเจ็บเลยแต่ถ้าอย่างนั้นท่านก็แค่ลงโทษสั่งสอนตีเขาสักห้าร้อยทีก็พอจงข่านจำใจต้องรับไม้นั้นไปค่ะแล้วก็ตีเหวินชิงนะคะ <laughs> เป็นการลงโทษหนิงอี้กับฐานเอ๋อค่ะออกมาจากห้องด้วยความสะใจนะคะ หนิงอี้ชมฐานเอ๋อว่าไม่คิดว่าเจ้าจะแสดงได้เก่งและดีขนาดนี้ฐานเอ๋อก็จึงพูดว่าก็ทำตามที่ท่านแนะนำยังไงล่ะว่าให้แกล้งว่าจนมุมแล้วรอให้เหวินชิงโผล่ออกมาจากนั้นก็ให้แซงว่าจนใจที่จะต้องรับเงื่อนไขแล้วก็หลอกให้เขียนสัญญาให้เหวินชิงเอาตราประทับออกมา หนิงอี้ว่าแม้จะพูดง่ายเนี่ยแต่ไม่คิดว่าเจ้าจะแสดงได้แนบเนียนสมบูรณ์แบบขนาดนี้ข้าชอบมากเลยฐานเอ๋อก็ถามว่าชอบหรือหนิงอี้ว่าใช่โดยเฉพาะลายน้ำป้องกันการปลอมแปมนั้นสุดยอดมากๆทีแรกนะข้าคิดจะใช้เกลือแต่เจ้ากลับรวดเร็วกว่าข้าเสียอีกยังคิดหาวิธีที่ง่ายกว่าข้าอีกไม่เลวเลย ฐานเอ๋อว่าครั้งนี้ท่านปู่คงไม่ให้พี่ใหญ่ถือตราประทับแน่นอนเรียกว่าท่านพี่ได้ช่วยข้าอีกครั้งบอกมาว่าอยากได้อะไรหนิงอี้ก็บอกว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราอยู่ด้วยกันสองคนและเจ้าเรียกข้าว่าท่านพี่ฐานเอ๋อจึงบอกว่าเพราะท่านแม่พักอยู่เรือนใกล้ๆนี้แหละก็เลยต้องแกล้งเป็นสามีภรรยากันจะได้ไม่โดนจับได้หนิงอี้เลยบอกว่าเขามีเรื่องหนึ่งขอร้องฐานเอ๋อก็บอกว่าเรื่องไม่ไปโรงเรียนใช่ไหมหนิงอี้ก็บอกว่าเจ้ารู้ใจข้าจริงๆที่นั่นน่ะไม่ใช่ที่ที่คนจะอยู่ได้ฐานเอ๋อก็จึงบอกว่าได้ไม่อยากไปงั้นก็ไม่ต้องไปแล้วก็บอกว่าเนี่ยข้าไม่อาจไปยุ่งเรื่องของคุณธรรมของท่านได้วันหลังก็อย่าให้บ้านรองจับได้ว่าไปเที่ยวมาอีกแล้วกันหนิงอี้จึงบอกว่าแม้แต่เจ้าก็เชื่อข้าที่จริงแล้วอ่ะข้าไปหอชินเหมินน่ะมีเป้าหมายอื่นฐานเอ๋อก็ถามว่าเป้าหมายคิดไม่ซื่อนะสิหนิงอี้บอกว่าขี้เกียจอธิบายให้เจ้าฟังแล้วไว้เจ้ารู้เองภายหลังแล้วกัน หนิงอี้ค่ะก็มาขอนะคะให้พ่อบ้านเกิงเนี่ยช่วยพาเขาไปที่หอชินเหมินอีกรอบนึง เขาบอกว่าที่ไปอ่ะเพราะมีธุระสำคัญจริงๆ ครั้งที่แล้วไปดื่มมากไปหน่อยเลยไม่ได้เรื่องอะไรเลย ที่ไปก็เพื่อเอาตราประทับมาให้คุณหนูเจ้า พ่อบ้านเกิงก็จึงบอกว่าท่านเนี่ยไร้ยางอายเกินไปแล้วยังมีหน้ามาบอกว่าทำเพื่อคุณหนูแล้วก็พอดีค่ะพ่อของฐานเอ๋อกับลูกน้องนะคะก็เดินผ่านมาพ่อบ้านเกิงก็จึงหยุดทำความเคารพหนิงอี้ค่ะซึ่งครั้งนี้ก็หนิงอี้ก็ได้พบกับท่านพ่อของฐานเอ๋อเป็นครั้งแรกนะคะเขาจำได้ว่าวันที่เขาโดนตีหัวสลบไปอ่ะคนคนนี้แหละค่ะที่นั่งอยู่บนรถม้าที่เกิดเหตุนะคะจากนั้นพ่อของฐานเอ๋อก็พูดออกมาว่าระวังตัวไว้ให้ดีแล้วเขาก็เดินผ่านไปเลยค่ะ เท่าแก่สีนะคะมาคุกเข่าขอโทษคุณหนูที่เรื่องการปลอมแปลงตั๋วคือเขากลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ยังมีเรื่องของซุนเอ้อหูอีกข้าก็ไม่ทันได้สังเกตความผิดปกติของเขานะคะสมควรได้รับการลงโทษฐานเอ๋อจึงพูดว่าท่านทำงานที่ร้านเนี่ยมาหลายปีแล้วอย่างทุ่มเทเต็มที่ซื่อสัตย์แล้วก็ไว้ใจได้เรื่องนี้เป็นเรื่องภายในครอบครัวของข้าเองท่านน่ะจะมาสังเกตได้อย่างไรแล้วก็บอกให้เขาลุกขึ้นมาพูดคุยกันนะคะซึ่งก็ข้าก็รู้ว่าหลายปีเนี้ยท่านตั้งใจเต็มที่มาตลอดเพียงแต่ว่าท่านน่ะนิสัยอ่อนโยนเจอเรื่องอะไรก็ไม่รู้จักพลิกแพลงทั้งยังไม่รู้จักทางหนีทีไล่ แต่ว่าภายหน้าน่ะท่านเคยจะมาช่วยงานที่ร้านอาภรณ์ท่านเจอเรื่องอะไรที่แก้ไขไม่ได้ก็ปรึกษาเขามากหน่อยท่านน่ะไม่ต้องคิดมากทุกคนต่างมีข้อดีท่านซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุด จากนั้นภาพก็ตัดมาที่หนิงอี้นะคะหนิงอี้ถามเสี่ยวซานว่าเนี่ยหนิงอี้ถามเสี่ยวฉานว่านายท่านใหญ่เนี่ยเป็นคนอย่างไรเสี่ยวฉานก็เล่าให้ฟังว่าจะว่าไปนะก็เป็นคนแปลกคนหนึ่งที่บ้านมีกิจการก็ไม่ยอมรับแต่กลับออกไปร่ำเรียนที่สำนักอี้ซานถ้าไม่ได้ออกไปไหนก็เก็บตัวอยู่แต่ในห้องทั้งวันเลยหนิงอี้ถามอีกว่าแล้วข้ากับนายท่านใหญ่เนี่ยมีเรื่องขัดแย้งกันหรือเปล่าเสี่ยวฉานก็ตอบว่าเยอะแยะเลยนายท่านใหญ่อะไม่ชอบหน้าท่านตั้งแต่แรกพอรู้ว่าคุณหนูจะแต่งงานด้วยเนี่ยก็โมโหจนไม่ออกจากห้องสามวันทีเดียวหนิงอี้ค่ะกลับไปที่ห้องนะคะเตรียมเก็บข้าวของเลยแล้วเขาก็เห็นตลับแขวนไล่ยุงที่นายท่านใหญ่เคยเอามาให้เขาค่ะเขาหยิบมาดมแล้วก็เกิดอาการมึนหัวนะคะ พอบ้านเกิงก็เข้ามาถามว่าท่านเป็นอะไรหรือเปล่าหนิงอี้ก็บอกว่าไม่เป็นอะไรแล้วก็บอกว่าอย่าแตะตลับนั้นนะมีของแปลกปลอมและถามว่านายท่านใหญ่เป็นคนแปลกๆใช่ไหม พ่อบ้านเกิงก็บอกว่าแปลกจริงๆ เขาพูดอะไรแต่ละครั้งอ่ะไม่เคยเหมือนกัน ครั้งนี้ข้าไปบอกเขาว่าท่านให้พาไปที่หอชินเหมิน เขากลับโมโหบอกว่ายังไงก็ไม่ยอมให้ท่านไป ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ครั้งแรกนั้นเขาเป็นคนสั่งให้ข้าน่ะพาท่านไปที่หอชินเหมิน แล้วบอกว่าให้จับตาดูให้ดี หากมีอะไรอ่ะให้จัดการได้ทันทีหนิงอี้ได้ยินก็ตกใจค่ะว่าจัดการได้ทันที แล้วก็บอกว่านายท่านของเจ้าเนี่ยเห็นข้า เป็นข้าเป็นเห็นข้าเป็นอะไร เป็นเขยเข้าบ้านต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ หนิงอี้ค่ะก็เลยเก็บข้าวเก็บของนะคะ จะหนีออกจากบ้านค่ะ พ่อบ้านเกิงก็ตามไปบอกว่านี่ท่านยังโกรธข้าอยู่เหรอ ข้าไม่ได้หักหลังท่านนะ หนิงอี้ก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้า ข้าไม่ได้โกรธเจ้า เห็นแก่ที่ข้าเขียนนิยายรักให้เจ้าอ่านเนี่ย เจ้าอย่าได้บอกใครว่าข้าหนีออกไปได้ไหม แล้วเขาค่ะก็ขนข้าวของออกจากบ้านไปเลยนะคะ ทีนี้ลูกน้องนายท่านใหญ่ก็มารายงานว่าท่านเขยหนีออกจากบ้านไปแล้วขอรับ <laughs> โอ้พ่อตาก็ทำหน้าแบบโอ้โหโหดๆนะคะ หนิงอี้ค่ะก็เดินออกไปแล้วก็ไปถึงยังตลาดแห่งหนึ่ง จากนั้นก็จบตอนที่สี่นะคะ เดี๋ยวไว้มาต่อกันตอนที่ห้าค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ